สวัสดีค่ะ ชื่อยุวดีชัยชนะนะคะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะอ่าตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ วันนี้มาสอบอาต่อขนตาเส้นต่อเส้นแล้วก็ volume นะคะ ก็วันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบว่า <laughs> เกร็งนิดนึงเพราะว่ามันมันใช้เวลานาน เพราะว่าเหมือนเราก็เพิ่งฝึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในความบรรยากาศก็จะเป็นแบบก็โอเคค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ยากค่ะ ค่ะ ก็เป็นความชอบค่ะ ชอบมาแต่ไหนแล้ว แล้วก็ก็เลยอยากแล้วก็อยากหาอ่าอาชีพเสริมด้วยค่ะ ก็ดูดูในเน็ตดูในหนูดูในแบบหลาย ๆ ที่อะค่ะ ก็ศึกษามาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอที่นี่ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะที่นี่คุณครูใจดีมากค่ะเราแล้วเราก็สามารถกลับมาทบทวนได้ตลอดนะคะ ก็ดีค่ะ นี่ก็อยากจะลงคอร์สอื่นอยู่ <laughs> ค่ะ มองมองไว้อยู่ค่ะ แนะนำนะคะ <laughs>